เมื่อครั้งยังเป็นชาวบ้านธรรมดาในหมู่บ้านทางตอนใต้ของศรีลังกา หญิงสาวคนหนึ่ง ชื่ออุตรานันทา เป็นคนมีจิตใจเลื่อมใสพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาตั้งแต่เด็ก ในที่สุด อุตรานันทาก็ตัดสินใจลาจากบ้านเกิดเพื่อบวชเป็นภิกษุณีอย่างเต็มตัว นับเป็นก้าวแรกในการศึกษาปฏิบัติธรรมเพื่อหาทางพ้นทุกข์ ด้วยความวิริยะอุตสาหะ อุตรานันทาได้เดินทางไปยังวัดและสำนักสงฆ์หลายแห่ง เพื่อฝึกปฏิบัติธรรม แต่ยังคงรู้สึกว่าตนเองไม่สามารถเข้าถึงสัจธรรม ตามคำสอนของพระพุทธองค์ได้อย่างแท้จริง จนกระทั่งมาถึงวันหนึ่ง ท่านต้องข้ามแม่น้ำด้วยการพายเรือคนเดียว เพื่อไปยังหมู่บ้านอีกฝั่งหนึ่ง ท่านจึงต้องพายเรือด้วยตนเองอย่างสงบ ขณะที่พายเรือไปตามแม่น้ำอย่างช้าๆ จิตใจของท่านเริ่มสงบลง อย่างไม่เคยปรากฏมาก่อน มือที่จับไม้พายกำลังพายเรือไปเรื่อยๆ แต่จิตของท่านกลับจดจ่ออยู่ที่การเคลื่อนไหวของร่างกาย การหายใจ และลมพัดมาจากแม่น้ำ ทันใดนั้นจิตของท่านเข้าสู่ภาวะสงบนิ่งระดับลึกยิ่งขึ้นเรื่อยๆ จนท่านรู้สึกเหมือนไม่ได้พายเรืออีกต่อไป แต่จิตหลุดพ้นไปจากความคิดและความรู้สึกทั้งปวง ท่านกลายเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติที่ล้อมรอบ ในภาวะแห่งสมาธิอันประณีตบริสุทธิ์นี้เอง ปัญญาของท่านก็ส่องแสงสว่างขึ้นมา ท่านเข้าใจเห็นแจ้งในความจริงของชีวิต และพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างรู้แจ้ง พร้อมกับบรรลุธรรมขั้นสูงสุด เหตุการณ์ครั้งนี้แสดงให้เห็นว่า การปฏิบัติธรรมนั้นไม่จำเป็นต้องอยู่ในวัดหรือสถานที่พิเศษเสมอไป แม้แต่สถานการณ์ธรรมดาในชีวิตประจำวัน ก็สามารถนำไปสู่จุดมุ่งหมายอันสูงส่งของพุทธศาสนาได้ หากมีจิตใจที่มั่นคงและมุ่งมั่นในการปฏิบัติ